เคยคิดไหมครับว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ เราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ อยากไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่เราไปแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราไปแล้วเรารู้สึกมีความสุข หรือมันโล่งๆมากกว่านี้ นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการ ไม่อยากอยู่สถานที่นี้ มันเหมือนมันไม่ใช่ที่ของผม มันเหมือนว่า เรามีที่ที่ของเราอีกที่หนึ่ง ที่ที่เราสามารถกำหนดได้ทุกอย่าง สามารถคิด สามารถทำ อะไรก็ได้ อย่างที่เราต้องการที่อยากจะเป็น ถ้าเราเลือกได้ หรือกำหนดความตั้งใจของเราได้ แบบนี้ มันคงจะดี มันมีเสียงหนึ่งที่แว่วมาในหัวผมว่า ดีนะ วันนี้ ยังหายใจอยู่ เราไม่ต้องการอะไรมาก ต้องการแค่ว่าขอให้เราสบายใจ ขอให้เรามีความสุข แต่ถ้าวันนี้เราเรียนรู้ที่จะ อยู่กับตรงนี้และปล่อยวางมัน และใช้ชีวิตให้มีความสุข กับสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็น มันจะดีกว่าไหม?